สวัสดีครับ มื้อนี้พ่อครัวขี้เมาสิพามาแกงผักหวานครับ ผักหวานบ้าน ก็บ่มีหยังหลายครับ ใส่น้ำปลาแดกลงไป ใส่หมากพริกลงไปครับ ใส่ตะไคร้ลงไปนำ แกงอยู่บ้านมันจะพาแกงแบบส้มๆ ครับ ใส่มะขามลงไปนำ เฮาบ่ใส่มะขาม เฮาใส่ผักติ้วก็ได้ครับ เราก็รอหม้อเดือด แกงเห็ดใส่ผักหวาน พี่น้องแซ่บๆ มื้อนี้ นี่ครับ พระเอกของเฮา แกงเห็ดขอนขาวใส่ผักหวาน หม้อเดือดแล้วครับ เฮาก็ใส่เห็ดลงไปก่อน เพราะว่าเห็ดน่ะมันสุกยากกว่าผักหวานครับ หม้อเดือดฟดบุกเลย หม้อเดือด กะว่าเห็ดสุกแล้วครับ เอาผักหวานลงไปตรงนี้ ปรุงด้วยผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายครับ ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาอย่าฟ้าวใส่หลายครับ เดี๋ยวมันเค็ม รสชาติบ้านๆ ครับ